มาอีกแล้ว ไปดูต้นกระเจียว เขาเรียกกระเจียวอะไรนะกระเจียวขาวเหรอ
ฮะ
กระเจียวขาวเหรอ
อืม
กระเจียวขาวกระเจียวป่า ดอกมันก็สวยเนาะ แล้วมันกินได้ไหม
ไม่รู้ ข้ามเขาสิ
ฮะ
ไปข้ามเขาสิ
ถามใครอ่ะ
ข้ามไอ้คนที่ดูในยูทูบ ข้ามเขาคอมเมนต์มา
เออ นี่ เยอะด้วยนะ
กินได้หรือเปล่า ไปข้ามมาสิเขาเข้า
มันก็มี หาดอกกระเจียวก่อน แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ เรียกดอกกระเจียว กระเจียวป่า ฮะ นี่สีขาว สีขาวมีสีเหลือง อยู่กับป่าอยู่กับเขา มันก็แอบไปอยู่บนเขา มองไม่เห็น มีแต่เสียง <laughs> หาตัวไม่เจอ ฮะ นี่ไง หน่อไม้เนี่ย พาไปดูหน่อไม้ก่อน ถ้ารอยมีคนเข้ามาหักด้วย ไอ้ หน่อสั้นๆนี่เขาไม่เอา มันจะขึ้นแบบนี้ หน่อไม้ เขาไม่เอาหน่อสั้นๆนะ นี่หน่อไม้ เนี่ยรอยคนมาหักไปเยอะเลย พันหักไปเหรอ
ยัง ไม่ใช่เอาก
รอยหักไปหลายหน่ออยู่นี่มันจะขึ้นแบบนี้นี่ หน่อไม้ลวก ไม้ลวกไม้ลวก นี่กอนี้หลายหน่ออยู่ 4 หน่อ 5 หน่อนะ กอเดียว หน่อไม้ลวกก็เรียกหน่อไม้ลวก แอบเลาะอยู่ข้างบนก็มี แอบเลาะอยู่ แสดงว่าไหลหน่อสิท่านะ เจอไหลหน่อเลยใช่ไหม
เยอะเลย รอเดียวแล้ว 7-8 รอบ
ไปเดี๋ยวพาไปขึ้นไปหาพระ ขึ้นไปไหว้พระ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพาไปหา